แนวข่อยเบิ่งเป็นแต่โทรศัพท์เจ้าของ
หลายกับไปก้นเอาตัวบ่มีเวลาสิก้นเอาสูจักกูเฮ็ดจังได
ตักเห็นหยังไปขี่รถเทิงอยู่
บัดนี้มือมือเขาว่านั่น
มันคักมาแน่เนาะมามือสุดท้ายหมู่ดอก
เอาปาก เอาปากลงดูละตี
เอาหมวกออก
เอาหมวกออกดู
อืม
เข็ม
ละ
เข็มเอ้ย
อืมมาเด้อมามือสุดท้ายนะคะ
อายุลีเข็มนะลาตีมาแล้วค่ะ <laughs> ลาตีกับละไมแม่เธอ จะได้เอามามามื้อนี้บ่ได้กินก๋วยเตี๋ยวเธอเพราะว่า
เขาละปิดร้าน
ปิดร้านร้านก๋วยเตี๋ยวปิดร้านแล้วบ่ได้กินแหม่โอ้ยเฮ็ดไร
ไหล
อืม <laughs> มา
ขายของบ่ได้ขายของ
อันนี้ก็แม่นติ
แม่น
ก็เลยมาหาหมู่
อันนี้ขายแล้วบัดนี้ข้อยก็เลยเอาในมาหว่านแล้วก็มานั่นก็ลกลกลกออกให้มันเหลือเป็นห่างๆเราก็เอาไปซำหม้องอื่นพู้นน่ะอันก็เอาไปซำพู้นน่ะเตรียมไว้แล้วพู้นน่ะ
หมองเตรียมไว้ โอ
พู้น้น่ะแปลงที่เตรียมไว้พู้นน่ะก็สิถ่ายให้เบิ่งคือเก่า
อืม วางวาง วางตั้งแต่หม่องใดมันวางติเฮ็ดได้ติ
แม่น
เออ
บ่แม่นอันนี้ในเขตแต่ของเจ้าของรับผิดชอบนี่ล่ะ
อืม
เพียมาเบิ่งพี่มา
ได้ ได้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 จ่ายจั่งใด
ฮะ
ค่าใช้จ่าย
จ่ายค่าใช้จ่ายนี่เพิ่นก็นั่นเป็นปีล่ะแต่ว่าปีแปลงนี่ห้าห้าบาทเนี่ย
อืม อืม
แปลงห้าบาท
ก็เฮ็ดอยู่แหละแปลงละห้าบาท
ใช่ปีหนึ่งเขาเสียห้าร้อยสี่สิบบาท
อืม
เขาเสียไปแล้วสี่ห้าร้อยสี่สิบแม่น
ปีเนี่ย ปีนี้เสียเรียบร้อย
ปีนี้เฮ็ดทั้งปีเลยบัด
อืม
น้ำตลอด
เพีย เออ
อืมน้ำกันกับยาย
บ่ยายก็ต่างหากยายก็ขายของเลาต่างหากยายนี่แม่นแม่น
ของยายก็ต่างหาก อันอันล็อกนี้ก็แม่น
แม่นเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ของของผู้หนึ่งอีก
ของเฮาเฮ็ดไว้เนี่ย
โอ้เนี่ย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 
เออเฮ็ดไว้แล้วนี่โยงไว้แล้ว
อืมอืม
โยงไว้แล้วนี่เบี้ยซุมนี้เบี้ยบ่ทันพอปลูกเนี่ย
แต่บัดนี้คันมันใหญ่ อืม คันมันใหญ่นี่ก็คือโอเค
แม่น ย่างมาพี่
บ่แม่นบ่แม่นแบบห่อติ
หาบ่
คือบ่มีแบบห่อว่ะ
แบบห่อบ่มีเพราะว่ามันปลูกยาก
ติ
อันนี้มันปลูกบ่ยากนี่มันพอเฮ็ดได้นี่ก็แม่นได้เทินของเฮาเด้นี่
ยาวไปนั่นน่ะ
แม่นยาวไปพุ่นนั่นแปลงยาวก็คือพุ่นแปลงยาวที่ว่าผักแปลงยาวเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> มาเบิ่งผักข่อยผักแปลงยาวยาวให้ยาวกัน
นั่นล่ะ เอาอันอันนั้นบัวเลยติ
แม่น
บัวเลยของไผล่ะ
ของยายเหลาเพิ่นก็ขายอยู่คันสิซื้ออยู่ไสบ่เลาอยู่ไสนี่แหล้วจั่งซี้แหล้วเฮ็ดย่องย่างย่องย่างเฮ็ด
ซอยกัน
ซอยกันแหน่เฮ็ด
อืม
ผู้เดียวแหน่เฮ็ดแล้วแต่แม่ค้าก็มารับนำเพิ่น
อืมอืม
ไปคลองถมแหน่ไปหยังเด้เนี่ยคลองถมโคกสูงนี่ก็แม่นอีน้อยเนี่ยก็มารับอยู่นี่เด้อ
คงตมมื้ออื่น เขามารับนี่ติ อืม
ซุมขายอยู่หั้น
ดีตัวล่ะ
ฮ้วย
เพิ่นมีกลุ่มเฮ็ดอยู่แล้วเนาะ
แม่นก็พอผู้นี้มีอันนั้นแหน่ผู้ข้อยมีอันนี้นะอันนี้นี่คะน้าก็คะน้าป้านี้เนี่ย
อืม
เนี่ยคันพอขายเลาก็มัด มัดแม่ค้าก็มารับมารับเอา
อืม ของของของผู้ซอยรุ่นเด้หั่น
ผู้ซอยรุ่นนั่นเลาปลูกกะหล่ำอยู่นี่ล่ะมันเลาบ่ได้เฮ็ดเลาก็บ่มีเวลาเนาะ
นี่ติกะหล่ำ
แม่นกะหล่ำเลาล่ะเลามาปลูกไว้บัดนี้มาปลูกไว้แล้วก็ให้น้องไผ่มาหดเลาบ่มีเวลาเลาก็สิยากเพราะเลา
ยังอยู่หลายหัวอยู่ตัวละยังอยู่
เออว่างหั้นกะหล่ำเต็มนี่ของเราเต็มนี่เต็มไปหมดนี่ก็ขายกะหล่ำ
ขายเบิดแล้ว
ขายหมดแล้วก็ปลูกคะน้าโอ้ปลูกสลัดบัดอืมปลูกสลัดส่งกลุ่มบัดนี้
ปลูกสลัด ฝุ่นก็อยู่ใกล้ๆนี่
ฝุ่นแกบอยู่นี่
มื้อนั้นเพิ่นเอาดินมาลงดินหยังหั่น
ดินอยู่ไส
ดินน่ะว่าเอามาเฮ็ดปุ๋ยแหมเราเบิ่งเบิดได้ล่ะเธอ
ติ
อืมไก่อยู่ไสบัดน่ะ
ไก่อยู่พู้นเป็นกลุ่มคือกันไก่
กลุ่มไก่อะ
แม่นกลุ่มไก่ไก่ไก่พันธุ์ไข่
ไก่แม่ไข่ ไก่ไข่บ่ ไก่ไข่ไป
ห้าร้อยตัวมันออกตัวหนึ่งแล้วไข่หน่วยหนึ่งแล้ว
อืม
แต่ว่ามันของก็เอามาได้หกเจ็ดมื้อนี่ล่ะ
อืม
บาดนี้เป็นหัวอาหารบ่ถูกปากซะเลยเป็นบ่กินเดี๋ยวนี้จ่อย
เป็นสงักเป็นบ่กิน
เออเป็นสะงักบ่กิน
เป็นบ่กินหัวอาหาร
แม่น
แล้วก็เลยบ่ไข่
เออเป็นเป็ดจ่อย
อืม
บาดนี้ก็เลยอั่นเปลี่ยนเวรกันมีสิบเอ็ดคน
อืม
เปลี่ยนเวรกันไปเลี้ยงอันนั้นแม่นของลูกเด้แต่ว่าเฮาอั่น
ก็แม่นเธอคือเก่า
เออเฮาก็แม่นเฮาคือเก่าแหมบัดนี้ก็เฮ็ดอยู่ซ่านนั่นเหรออันนี้ก็เฮ็ดอยู่ซ่านนี่เหรอได้ห้าได้สิบตื่นขึ้นก็ได้
ก็ได้โลด
สี่สิบบาทเด้อ
เออก็แม่นอยู่บ่ได้ถูกโต
ก็ได้
เฮ็ดไปจังว่าก็จังว่าเฮ็ดไปปานนั้นน่ะว่าใกล้แล้วมีแต่อยู่นิ่งๆคันเราอยู่นิ่งๆปานนี้ปานมีจั่งซี้ขึ้นมาอีกน่ะ
บัดนี้ แม่ใหญ่สอนเลาคือเว้า
ปากเราคักบ่
บ่
แต่มันนี่
เลาแม่เจ้าซื้อบ่เดี๋ยวข้อยสิพาเว้าซื้อบ่ผักบัวเลยจักยี่สิบบาทบ่เอาไปปลูกเอา
อืมว่าให้เลาให้จักยี่สิบบาท
ยายเหลาผักบัวเลยยี่สิบบาทเพิ่นสิเอาไปปลูกอืมยี่สิบบาทที่เราก็ขายห้องขายซอยกันจั่งซี้
เกี่ยวไปปลูก
เออ
ป้าแล้วมึงโหลกบักไงบักเตแล้ว
ลกมาโลดได้หลายเท่าใดแฮ่งดี
หลงบ่ไง หลงบ่ไงมักเปแล้วหรือบ่แบ่งตัวเนี่ย
บ่แหล้วแบ่งจั่งใดเลาก็จักหน่อยเลาก็เอาออกยายอีกมันก็ขึ้นอีกจั่งซี้แหม
ติ
เออ
ข้อยสิไปเอาอันนั้น
ไปหยัง
ต้นขึ้นฉ่ายขึ้นฉ่ายก็ตาย
ขึ้นฉ่ายอืม
ข้อยเห็นเบี้ยน้อยๆอยู่หั่น
เออ
เมื่อวานเพิ่นมาขาย
ของเพิ่น
โอ้เมื่อวานเพิ่นมาขายปะนะเพิ่นมาซื้อ
บัดนี้เราปาดใบบ่นี่
ปาดแล้วเนาะ
ปาดก็ได้โอ้ปาดก็ได้ข่อยนี่คือบ่ปาดเลยข่อย
นี่
ก็ปาดออกนี่มันจะคงง่าย
ถุงก็บ่มีใส่ติแม่
บ่
โอ้ยเพิ่นมาแต่บ้านโคกสูงพู้นเดะนี่
อืม
อยู่ตาก็เอามาเด้แม่เนาะ
ลุกจวบจวบอืม
ข้อยแฮ่งบ่อยากเว้าไปไกล
เจ้าคือบ่ปลูกคือเพิ่นแน่อั่น
ฮะข้อยปลูกอยู่ข้อยบ่มีเวลามัน
มันหลายอย่าง
หลายอย่างหลายคนมาพี่เถาะเออนั่งอยู่หั่นล่ะผู้เคยนั่ง
เอาถุงมาใส่นะจ้า
มาพี่พี่
ข่อยมาดูเนาะแม่ข่อยถือแล้วว่ามา
เฒ่าถึงเรามาดูดู
ข่อยมาดูจังข่อยเห็นหมด
เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยผักแปลงยาวข้อยพู้นน่ะกำลังงามงามบัวรั่วขึ้นยายราตรีมาเบิ่งสะออนว่าซั่น
อันละหัวละหัว
งามกำลัง
ข่อยนั้นเดียวคนเด้อ
พอขาย
อยู่เด้
ค่ะขอบคุณค่ะที่เข้ามารับชม ขอบคุณค่ะ